สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอที่ดินของคุณมีเพียง 4 แปลงเท่านั้น ตามเรามาเลยครับ จากตลาดสุขา เข้าสู่กลุ่มโรงงาน SCG ท่าหลวงของเรา เข้ามาผ่านบริษัททาทาสตีล พอขับมาเรื่อยๆก็ถึงบริษัทวัสดุทนไฟ และบริษัทนวโลหะไทย แล้วก็ขับตรงมาเรื่อยๆ แล้วเตรียมเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสะพานหนึ่ง เพื่อไปซอยแยกหนึ่งระยะทางประมาณ 200 เมตร มาถึงปากซอยแยกหนึ่งก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะ ขับตรงตามถนนมาเรื่อยๆ ไม่ต้องเลี้ยวไหน เลาะโค้งขวามือไป อีกเพียง 90 เมตร ถึงแล้วที่ดินของคุณ เราแบ่งขายเพียง 4 แปลงเท่านั้น แปลงข้างหน้าจะเป็นแปลงละ 51 ตารางวา แปลงข้างหลังจะเป็นแปลงละ 57 ตารางวา สนใจติดต่อได้เลย ดูที่เสร็จแล้วเราจะพาออกกันอีกทางไปซอยสะพานหนึ่งแยกสองกันนะ ออกจากที่ดินเลี้ยวขวาไปเลย พอถึงซอยเลี้ยวซ้าย ขับตรงมาเรื่อยๆ ตามถนนมาเลยอึดใจเดียวถึงแยกแล้ว แยกสอง ถ้าเลี้ยวซ้ายเราจะไปถนนอ่างทองหน้าพระลาน แล้วเลี้ยวขวาไปโรงงานกลุ่มท่าหลวง เราจะเลี้ยวขวากันไป เพื่อนำสู่ออกทางเดิม ให้เห็นกัน มาถึงวงเวียนเลี้ยวซ้ายไปสะพาน12เลี้ยวขวาไปตลาดสุขาเหมือนเดิม สวัสดีครับ